สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Unicorn Clinic สาขารามคำแหง 24 นะคะ วันนี้เราอยู่กับน้องโยโมสนะคะ เดี๋ยวให้โยโมสแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ โยโมดนายกับพลเชียงเหานะครับ ครับ ตอนนี้โยได้ทำจมูกไปแล้ว 4 เดือนนะครับ ทุกคนรู้สึกว่าโยประทับใจมากเลยนะครับ
เนาะของโยโมสเป็นการแก้จมูกนะคะ แก้จมูกกับทางคุณหมอขิมนะคะ วันนี้ของน้องโยก็ครบ 4 เดือนแล้วนะคะ
ครับครบ
ก็เดี๋ยว
4 เดือนแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวพี่สอบถามนิดนึงว่าน้องโยอะค่ะ รู้จักกับทางคลินิกได้ยังไงคะ
ครับ รู้จักกับทางคลินิกได้ยังไงนะครับ ก็โยก็ศึกษามาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ว่าจะทำที่ยูนิคอร์นดีไหมโยกังวลมากเลยตอนแรกว่าโยจะทำดีไหมเพราะว่ารอบนี้ถ้าโยทำเป็นรอบที่3แต่เป็นรอบที่3ที่แบบโยพอใจมากเพราะหมอคิมเป็นกันเองแล้วก็เข้ามาพี่พนักงานทุกคนก็คือบริการประทับใจมากเลยครับทุกคนไม่ต้องกลัวเลยโยทำมา3รอบก็คือจบอยู่ที่นี้เลยโยแนะนำเลยนะครับยูนิคอร์นสาขารามคำแหงครับ
โอเคค่ะสำหรับของโยโมนะคะสอบถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาแก้จมูก ติดปัญหาตรงไหนหรือว่าแบบทรงเป็นยังไงคะ
ครับที่เหตุผลที่โยมาแก้จมูกทาง Unicorn Clinic นะครับโยรู้สึกว่าโยกังวลตรงนี้ครับรู้สึกว่ามันยังหักแล้วก็ปลายจมูกยังดูโตแล้วก็ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับโยก็เลยบอกปัญหาของโยให้คุณหมอคิมฟังนะครับคุณหมอคิมก็คือปรับทรงให้แบบเข้ากับรูปหน้าโยที่สุดนะครับโยบอกคุณหมอว่าโยอยากได้แบบโอปป้าเกาหลีคุณหมอก็เลยจัดให้นะครับที่สำคัญนะครับไม่เจ็บเลยครับทุกคนอาจจะเจ็บนิดนึงตอนฉีดยาชานะครับแต่ว่าโยอยากจะบอกว่าแนะนำให้มาที่นี้นะครับให้มาเป็นลูกสาวลูกชายของคุณหมอคิมนะครับที่
อืม
Unicorn Clinic ครับ
อืม3 รอบแล้ว แล้วรอบนี้เป็นยังไงประทับใจมากแค่ไหนเอ่ย
รอบนี้ประทับใจมากเลยนะครับการตอบรับดีมากเลยนะครับคนรอบข้างก็คือทักโยเยอะมากว่าโยได้ทำจมูกที่ไหนโยก็บอกมาเลยนะครับให้มาทำยูนิคอร์นนะครับรู้สึกว่าเหมือนเวลามีคนทักแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการที่แบบเฮ้ยมีคนทักเราว่าเรารอบนี้เราจมูกสวยขึ้นเท่ากับว่ารอบนี้ก็จบที่ยูนิคอร์นครับ
อืมจบที่ยูนิคอร์นเลยปังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ รูปก่อนทำของน้องโยนะคะว่า ทำไมถึงอยากจะมาแก้จมูกเนาะ
ครับ
นะคะของน้องโยนะคะก็จะมีทำเป็น เสริมจมูกแบบ semi open นะคะแล้วก็มีตอกฐานลดเนื้อปลายจมูกนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะอันนี้
อยากเปลี่ยนจมูกชัดๆหน่อยครับ
โอเคงั้นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปก่อนทำของน้องโยนะคะ รูปก่อนทำสังเกตได้เลยว่าตรงจมูกของน้องโยอะค่ะ ค่อนข้างปลายจมูกค่อนข้างที่จะโตนะคะ แกนจมูกค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ซึ่งคุณหมอก็ได้ปรับเปลี่ยนให้นะคะ แล้วเรามาดูด้านข้างนิดนึงนะคะ สังเกตได้เลยว่าจมูกอะค่ะ รูปเดิมของน้องโยอะค่ะ จมูกเดิมของโยอะค่ะ ค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ ปลายจมูกใหญ่นะคะ คุณหมอก็เลยใช้เทคนิคในการลดเนื้อตรงปลายจมูกให้นะคะ แล้วเราก็ไปดูหลังทำเลยค่ะ หลังทำสังเกตได้เลยนะคะ ว่าเข้ากับหน้าของน้องโยได้เยอะมากเลยนะคะ ดูทรงจมูกก็สวยนะคะ
เขามากเลยครับแนะนำเลยครับ
น้องโยมีแบบการเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนที่จะมาทำจมูก
ครับสำหรับโยนะครับก็คือโยเต็มตัวมาด้วยการแบบออกกำลังกายนะครับก็แต่ว่าก่อนจะทำนะครับแนะนำว่าอย่างดทานวิตามินสัก 1-2 อาทิตย์นะครับแล้วก็งดทานแอลกอฮอล์ครับเพราะว่า มันจะได้การผ่าตัดให้มันราบรื่นขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนตัวโยเป็นคนที่ไม่กินแอลกอฮอล์อยู่แล้วโยก็เลยแบบว่าได้ตัดตรงนั้นไปแต่ว่าโยไปเสริมด้านการออกกำลังกายแล้วก็ไปอยู่วิตามินแทนครับ
อืมก็ ตอนทำอย่างที่โยโมดบอกเลยนะคะว่าตอนก่อนทำนี้ก็คือแบบ ไม่ได้แบบกังวลหรือว่าอะไรเนาะ
ครับไม่กังวลเลยครับ
หลังทำก็ไม่เจ็บเลยแล้วหลังทำอะค่ะโยโมดแบบดูแลตัวเองยากไหมคะ
ถามว่าดูแลตัวเองไม่เลยครับทุกคนก็คือใช้ชีวิตสบายมากเลยโยอยากจะบอกนะครับว่าตอนที่โยทำเสร็จนะครับโยยังแอบไปเดินตลาดเพื่อแบบว่าซื้อของกินกลับเข้าที่พักนะครับโยรู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายมากไม่ต้องกลัวเลยนะครับ
อืม
โยแนะนำให้มาที่นี้ครับทุกคนปลอดภัยแน่นอนสะอาดแล้วที่สำคัญนะครับพี่งานทุกคนก็คือต้อนรับดีมากจะกังวลอะไรนะครับก็สามารถทักเพจหรือว่าทักไลน์ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยครับ
อืมค่ะสำหรับน้องโยโมนะคะ คือแบบก็ไว้ใจในแบบในคลินิกในระดับหนึ่งเนาะก็อยากจะให้โยโมนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านเนาะสำหรับบางคนอาจจะแบบว่า เอ๊ะการผ่าตัดทำจมูกนี้มันน่ากลัวแค่ไหน แล้วก็การทำจมูกจำเป็นต้องใช้แบบเป็นยาสลบไหมเพราะว่าหลายคนที่กำลังตัดสินใจจะมาทำจมูกค่ะ คือด้วยความหนึ่งเลยกังวลว่าหลังทำไปแล้วอะค่ะจะใช้ชีวิตประจำวันลำบากไหมสองเลย อยากใช้เป็นแบบเทคนิคเป็นยาสลบอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างที่จะกลัวนิดนึงอยากให้โยโมดฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่นิดนึงค่ะ
นะครับสำหรับโยนะครับโยเป็นคนที่กลัวเข็มมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่าโยเป็นคนที่แบบต้องท่องไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะแบบ จะดีขึ้นจะดีขึ้นก็เลยแบบว่าไม่ต้องไปกังวลนะครับเจ็บแค่ตอนฉีดยาชานะครับเจ็บนิดเดียวนะครับทุกคนแล้วก็ตอนพักฟื้นนะครับโยก็ทำตามที่คุณหมอบอกนะครับก็คือทานยาทำแผลนะครับแล้วก็ประคบเย็นประคบร้อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยแล้วก็กินพวกใบบัวบกยาลดบวมนะครับอันนี้จะช่วยเราได้เยอะมากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับทุกคนอย่าแบบไปกังวลมากเลยแบบไม่ต้องไปฟังใครอันนี้เหมือนกับว่าตอนแรกโยก็กลัวว่าอุ้ยคุณหมอจะทำเจ็บไหมแต่ว่าพอฉีดยาชาปุ๊บก็คือไม่เจ็บแล้วก็คือนอนสบายๆชิลๆได้เลยครับ
มีคุณผู้ชมทางบ้านทักเข้ามาบอกว่าอุ้ยหล่อมากเลย ใช้เวลาในการทำนานไหม ใช้เวลาในการทำไม่นานนะคะ ใช้เวลาในการทำประมาณ1ชั่วโมงเองค่ะ อย่างการดูแลตัวเองหลังทำเนาะอย่างโยมัวก็จะบอกไปเลยว่าแนะนำหลังทำไปนะคะก็คืองดทานพวกของหมักของดองของแสลงอาหารทะเลพวกเหล้าไวน์บุหรี่แอลกอฮอล์เนาะเราก็แนะนำให้นอนหัวสูงอย่างของโยโมนะคะบวมมากสุดกี่วันคะ
ของโยบวมมากสุดแค่3 วันนะครับ
อืม
ใช่
บวมมากสุด3 วัน อ๋อคือบางคนนะอาจจะแบบว่าแบบทำจมูกบางคนก็คิดว่ามันต้องใช้เป็นยาสลบอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
สำหรับโยมองว่าการใช้เป็นยาชาอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกดีไหม
สำหรับโยนะครับยาชาดีกว่านะครับยาสลบโยไม่เคยได้สัมผัสตรงนั้นเพราะโยทำมา3 ครั้งโยรู้สึกว่ายาชาตอบโจทย์เราดีที่สุดแล้วก็พักฟื้นได้น้อยที่สุดเหมือนกันเพราะมันกับว่าเราเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาที่เหลือก็คือไม่เจ็บแล้ว
อืม เนาะ
ใช่
ใช่เพราะว่าหนึ่งเลยการที่ฉีดยาชา ขณะที่ทำอะค่ะคุณหมอก็จะให้ดูทรงไปด้วยถูกต้องไหมเอ่ยแล้วของโยอะค่ะมี
ใช่ใช่
reference มาให้คุณหมอดูไหมว่าโยอยากได้ทรงแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือว่าให้คุณหมอพิจารณาให้เองเลย
ตอนแรกอะโยก็บอกคุณหมอว่าโยอยากได้ทรงออปป้าเกาหลีแต่คุณหมอก็เนรมิตก็คือว่าให้เป็นออปป้าเกาหลีแต่ว่าต้องเข้ากับรูปหน้าเราด้วยเราอย่าไปฝืนธรรมชาติเราต้องเข้ากับดูว่า
อืม
จมูกเรารับไหวแค่ไหนคุณหมอก็เลยแบบแนะนำดีมากทุกคนโยแนะนำเลยทุกคนแบบมีรูปมาให้คุณหมอดูคุณหมอก็สามารถทำได้แต่ว่าอาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงให้แบบให้เข้ากับรูปหน้าเรามากที่สุด
อื ม
เพื่อในการกันทะลุในอนาคตอันนี้สิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับโยแนะนำ
ค่ะ อืมขอบคุณคุณอุมารินมากเลยคุณอุมารินบอกว่าละมุนมากหล่อน่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาปรึกษากับทางคุณหมอนะคะสามารถส่งรูปถ่ายเข้ามาเพื่อให้คุณหมอค่ะช่วยประเมินให้ได้นะสำหรับว่าแบบไม่อยากส่งรูปเข้ามาอยากจะเข้ามาปรึกษาก็คือสามารถเข้ามาปรึกษาได้ฟรีนะคะที่นี่คุณหมอใจดีปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะสำหรับคลินิกของเรานะคะมี2สาขาเลยก็คือ1เลยสาขาปทุมวันนะคะแล้วก็สาขาที่2สาขารามคำแหง24นะคะ2สาขาเดินทางง่ายค่ะเดินทางสะดวกนะคะมีที่จอดรถให้เยอะแยะเลยค่ะสำหรับคนไหนที่กำลังลังเลหรือตัดสินใจนะคะสามารถทักเข้ามาทาง inbox ได้เลยมีพี่ๆแอดมินนะคะคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คอยตอบคำถามของ คนที่กำลังสนใจจะทำนะคะ หากถามว่าที่คลินิกมีอะไรบ้างนะคะคลินิกของเรานะคะมีศัลยกรรมหลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าผากขมับจมูกตาสองชั้นร่องแก้มเสริมคางนะคะคือตัวท็อปที่สุดตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวดูดไขมันแก้มดูดไขมันเหนียงนะคะสำหรับคนไหนอาจจะมองว่าการดูดไขมันนะคะอันตรายไหมจะบอกเลยว่าไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดนะคะ ราคาแพงไหมนะคะสำหรับคนที่ถามว่าราคาแพงไหม จะแนะนำนิดนึงนะคะแนะนำให้ทักเข้าไปทางเพจนะคะเพจ Facebook ได้เลยว่า ราคาเท่าไหร่นะคะจะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คอยแจ้งราคาให้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยหากลูกค้าท่านไหนที่ถามว่าทำจัดฟันมาคือสามารถเสริมจมูกได้ไหมที่นี่เสริมได้ค่ะไม่ได้มีข้อกังวลอะไรเลยนะคะ มีใครมีคำถามอะไรมั้งไหมเอ่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้นะ
สอบถามได้เลยนะครับทุกคน
โยโมอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านสามารถฝากได้เลยนะคะ
ครับก็คือถ้าโยจะฝากผู้ชมทางบ้านนะครับโยบอกทุกคนเลยว่า ไม่ต้องตัดสินใจแล้วให้เข้ามาเลยครับที่คลินิกยูนิคอร์นนะครับทุกคนก็คือแบบ ต้องหมดตัดความหมดกังวลออกไปได้เลยเพราะว่าตอนแรกโยเป็นคนที่กังวลเหมือนกันถ้าโยทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้นะครับทุกคนแก้ได้ ก็ต้องปังได้เหมือนโยนะครับโย ฝากไว้แค่นี้ครับ
เนาะบางคนอาจ จะมองว่าโยโมสเป็นหน้าม้าของเราหรือเปล่าเปล่าเลยนะคะน้องโยคือคนที่เป็นลูกค้าจริงๆตัวเป็นๆเลยค่ะที่มาทำกับทางคลินิกของเรานะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ที่นี่นะคะมีคุณหมอทั้งหมด2ท่านเนาะก็จะมีคุณหมอแคนแล้วก็คุณหมอขิมการันตีฝีมือของคุณหมอทั้งสองท่านนะคะ ที่คลินิกมีทำปากด้วยไหมมีค่ะปากกระจับที่นี่คุณหมอก็ทำนะคะมีหลากหลายหัตถการเลยรบกวนคุณลูกค้านะคะสอบถามเข้าไปทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโยมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแบบให้กำลังใจกับสำหรับผู้ชมทางบ้านที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกับโยโมสอีกทีหนึ่งนะคะตอนครบ6เดือน จมูกของน้องโยยังสามารถรัดแกนได้อีกเพราะว่าน้องเป็นเคสแก้เนาะสำหรับเคสแก้นะคะบางคนอาจจะใจร้อนถามว่าเอ๊ะเดือนนึงทำไมเมื่อไหร่จะเข้าที่3เดือนก็ยังไม่เข้าที่สำหรับเคสแก้ที่เคยแก้มาหลายๆครั้งนะคะจะแนะนำเลยว่าจะเข้าที่ประมาณ 3-6 เดือนแต่จะให้เข้าที่อย่างสวยงามมากๆค่ะก็อาจจะใช้เวลาถึงประมาณ1ปีนะคะก็วันนี้ขอขอบคุณน้องโยมากๆเลยนะคะแล้วเรามาพบกันอีกทีนึงตอนครบ6เดือนนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณนะครับ